วันนี้ในช่วง vlog ผมแล้วกันนะฮะ ผมจะพาเที่ยว เพราะว่าเนื่องจากสนามกอล์ฟออลสตาร์มันปิดตัวลงไปนะ ปิดตัวไปอย่างสงบนะครับ
ใช่ครับ
ก็สงบ
สงบเลยเหรอ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อโอเค
ปิดตัวไปอย่างสงบเนี่ยแล้ว
ได้เลย
ทีมลูกเพจผมหรือว่าคนที่ติดตาม Subscriber ผมเนี่ยก็ถามมาทุกวันเลยว่า PING หายไปไหน แล้วจะไปซื้อ PING ที่ไหน จะไปซื้อไม้ที่ไหนอะไรยังไง
จริงเหรอ เออโหได้เลย
Easy Golf Headquarter หายไปหรือเปล่า วันนี้ผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมก็เลยพาพวก
มาทัวร์
มาทัวร์ที่ใหม่ก็คืออยู่ที่สุขุมวิท 24 ครับอยู่
หายากไหม
ยากยาก GPS แม่งพาอ้อมไปนู่นซับถนนพระราม 4พี่
คุณไม่รู้จักซอย24เหรอ
ผมมาตาม GPS
<laughs> อ่ะโอเค
วันนี้ก็เลยอยู่กับพี่นนท์นะฮะแกก็
ครับอ่าฮะ
เป็นระดับสูงอยู่ที่นี่นะครับ ผมเรียกงั้นเลยสูงสุดเลยตอนนี้อยู่ชั้น
สูงสุดเลยเหรอ
2 มันมีแค่ 2 ชั้นนะ building นี้
โอเค
แกก็ทำหน้าที่ดูแลทั้งหมดนะฮะ ก็เลยจะขออนุญาตให้พี่แกพาทัวร์นิดนึง
อ่ะได้เลยครับอ่า
นะครับ
เราจะไปทัวร์ไหนดีกันละ
เอาที่พี่ถนัดก่อน
จองยัง
โอ้โห
โอ้โห
มุกเยอะเว้ย <laughs>
อ่ะโอเคนะครับ
มา เดี๋ยวชี้ก่อนว่าเอา
เราขึ้นมาปุ๊บนี่ภายในเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันมี หลายๆแบรนด์นะครับเนี่ยหลักก็คือจะเป็นของ PING นะครับมี PING มี Bridgestone Sexio นะครับรองเท้า Ecco รองเท้า Asics แล้วก็รองเท้าวิ่งของ Topo แล้วก็เสื้อผ้าของ PING นะครับซึ่งจะอยู่ทั้งหมดนี้อีกแบรนด์หนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือค่อนข้างพรีเมียมคือ Majesty ชุดนี้ที่เห็นอยู่เนี้ย
ตี้
ราคาตั้งอยู่ที่ประมาณ1.2 ล้าน
1.2 ล้าน
มีชุดเดียวในประเทศไทย
ชุดเดียวในประเทศไทย
นะครับทั้งหมดเป็น
Maruman Majesty
ถูกต้อง
นั่นก็คือ
ตัวนี้ ตัวนี้ก้านจะเป็นผลิตจากทอง 24K
ผลิตจากของ 24K ด้วย เดี๋ยวเราตามกันมาดูนะครับเดี๋ยวตามกันมาดู
ครับ ห้ามจับนะครับเดี๋ยวทองหลุด
ไม่จับอยู่แล้วครับไม่จับครับไม่จับเลยแหละครับ
<laughs> โอเค อ่ะตัวนี้นะครับชุดนี้ ตัวนี้คือตัว Sublime นะครับ เราสั่งเข้ามาโชว์ที่นี่ มีชุดเดียวในประเทศไทย นะครับนี่คือ Sublime เช่นเดียวทางออกแบบด้วย
อืม
เห็นว่าลวดลายตรงหน้าไม้เขานะครับค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เป็นทอง 24K ของก้านเคลือบด้วยทอง 24K นะครับเบ็ดเสร็จเซตนี้
ก็เรียก ก็
สั่งผลิตนะครับ
หนังเหนิงนี่ก็ถุงทั้งหมดผลิตหมดยันเข็มขัดแล้วก็พัตเตอร์
นั่นแหละครับนั่นคือเซตของเขา
โอ้โห แคมรี่คันหนึ่งครับประมาณ
อยู่ ขนาดนั้นได้เหรอ
1.2 ล้านแคมรี่แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าพี่พาไปไหนต่อดีพี่ไปเลย
โอเคนะครับ ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของนี้ก็จะเป็นพวกของ accessory เล็กๆน้อยๆนะครับเช่น พวกคอร์เนโตนะครับคอร์เนเต้ตัวนี้ก็เราก็จะมาขายที่นี่นะครับที่ตัวพวกแล้วก็เป็นกระเป๋า ต่างๆนะครับพวกนี้คือพวก accessory ทั้งหมด พอเราเห็นมันปุ๊บด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นที่โชว์ของเหล็กทั้งหมดเลย เหล็กหัวไม้นะครับพวกนี้ มันจะอยู่แยกเป็นส่วนของใครของมันนะครับว่าฝั่งนู้นคุณจะเป็นพวกรองเท้าเสื้อผ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับนั่นคือ
เอาเสื้อผ้าไว้ฝั่งนี้
ภายใน Sport24 ทั้งหมด นะครับต้องบอกก่อนว่าในที่นี้นะครับ เราจะทำเป็น fitting center เป็นหลักนะครับเราเน้นการทำ fitting ให้กับลูกค้าก่อนที่จะซื้อไปโอเคนะครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายลึกๆเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนพัตเตอร์แล้วก็ก้านนะครับโซนพัตเตอร์แล้วก็ก้านทั้งหมดเป็น
ด้านซ้าย
wedge เป็นอะไรอยู่ตรงนี้ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เขาเรียกว่า Quintic Ball Roll นะครับตัวนี้จะเป็นตัว สำหรับพัตว่า คุณพัตออกมาแล้วเป็นแบบไหนบ้างนะครับซึ่งผมก็ทำเทปไปแล้วล่ะกับของ เตเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลกันก่อนว่ามีอะไรบ้างในข้อมูลที่มันจะบอก
ไม่ดูได้ไหม
ไม่ดูก็ได้ครับแต่ว่าคุณเตพัตแล้วไม่ขึ้นครับ
<laughs> พัด7 รอบไม่ขึ้นนะครับครับผม
เป็นที่แรกของประเทศไทยที่มีที่นี่
ก็คือที่นี่ก็ fitting ใช้ Quintic ด้วย
ใช่ครับ
ใช้ทั้ง Edel
จะเป็นของอีกแบรนด์นึงก็คือ Edel ก็มี ฟิตซึ่งเราจะทำฟิตหมดเลย PING แล้วก็ฟิตนะครับ PING ก็ใช้แอปฟิต ซึ่งทุกอย่างจะถูกสร้างขึ้นโดยให้มัน match กับตัวนักกอล์ฟก่อน มันจะไม่บอกคุณเข้าไปซื้อซื้อซื้ออยากได้อะไรก็ซื้อไม่ใช่นะครับ
ที่นี่ไม่ได้เป็น shop ขายไม้ธรรมดาแต่เป็น custom shop ไปแล้วนะครับ
นะครับ ถูกต้องนะครับ
ก็มีทั้ง Edel Factor มีทั้ง Quintic Ball Roll มีทั้ง Ping N
แล้วก็ PING แอป ของ PING
Ping App ด้วยนะฮะ
นะครับน่าจะใช้ทั้งหมดที่นี่ที่เดียว นะครับ
อย่างโหดอย่างโหด
ไม่โหดสิ
โหดดิเมื่อกี้ลองแล้วพัดไม่ขึ้นนะ <laughs> ทำไมไม่โหดล่ะพี่ เดี๋ยว
อ่ะโอเค
ต่อไปเราจะพาไปดู
อ่ะข้างในนะครับด้านหลังเราจะเป็นของก้านนะครับไม่ว่าจะเป็นของพวกมิตซูบิชินิปปอนสตีลพวกนี้
มิตซูบิชิ
TPT พวกนี้ จะมีขายนะครับส่วนตัวที่ด้านขวานะครับที่ว่างเดี๋ยวจะเป็นของพวก grip ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ IOMIC หรือ Golf Pie ก็จะเข้ามาที่นี่นะครับ ถามว่ามาที่นี่แล้วทำไงต่อถ้ามันฟิตออกมาได้สงสัยไหม
สงสัย
จริงๆแล้วข้างล่างของเราคือห้อง ทำไม้ประกอบไม้เราอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ตอนนี้กำลังทำอยู่ถ้าเสร็จสมบูรณ์คุณฟิตเสร็จข้างบนข้างล่างคุณสามารถที่จะ
ประกอบกลับบ้านได้เลย
ประกอบแล้วกลับบ้านได้เลย
โอ
นั่นคือนี่คือถึงบอกเป็น
้
center ใจกลางเมืองไหม
กลาง
หาไม่เจอ
ลึกด้วย
<laughs> อ่ะเข้ามานะครับ พอมาปุ๊บเลี้ยวขวาด้านนี้นะครับเราเป็นห้อง fitting center นะครับนี่คือ fitting ทั้งหมดเลยจะใช้เครื่องของ Trackman ในการฟิตนะครับ นั่นคือตัว fitting center จะเป็นที่นี่นะครับ
โทษนะครับ
ส่วนด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นของ Academy นะครับตรงนี้เราก็จะมี อีกของเจ้าหนึ่งเข้ามาเป็นจอยนะครับ
จอยเวนเจอร์กันเข้ามา
ก็เป็นใช่ครับก็จะเป็นตัวของ โรงเรียนสอนกอล์ฟทั้งหมดเลย เห็นไหมครับว่าค่อนข้างที่นี่ครบไหม
ครบ
ตอบโจทย์ไหม
ครบครบมาก ตอบโจทย์สุดๆมาแล้วจบที่เดียว
คุณมาแล้วคุณ จบที่เดียวนะครับ
จบถ้าเป็นผู้ชายมาก็คือจบกลับบ้านไม่ได้นะฮะ
ห้ามกลับ
ห้ามกลับกลับปุ๊บภรรยาตบแน่ๆ
กลัวเหงา <laughs> อ่ะนะครับนี่คือภาพรวมของที่นี่ นะครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบเนาะเป็นเบเบ
ใช่ใช่ใช่นี่มีอยู่ประมาณ5 bay ครับสำหรับโรงเรียนสอนกอล์ฟนะครับ
เรียนสอนกอล์ฟ5เบนะครับ
โรงเรียนสอนกอล์ฟ5 bay ตอนนี้ยังไม่ได้คิด ว่ามันจะมี คอร์สสอน เท่าไหร่
เท่าไหร่
นะครับตอนนี้มันยังรอเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเข้ามานี่แหละ โอเคนั่นคือ
พอ จะบอกได้ไหมของค่ายไหน
ของไม่บอก
ของไม่บอก
ยังไม่บอก
ไม่บอกเมืองไทยหรือเมืองนอก
นะ เมืองนอก
อ๋อเมืองนอกโอเคเมืองนอกก็ไม่ถามถ้าเมืองไทยพอถามได้
ไม่เราเอาเมืองนอก เพราะที่นี่เราค่อนข้างเป็น ลูกค้าส่วนใหญ่เราค่อนข้างที่จะเป็นพวกญี่ปุ่นหรือไม่ก็ฝรั่งเป็นหลัก
International อ๋อ
นะครับ
ญี่ปุ่นหรือฝรั่งเป็นหลักนี่เอง
ใช่ครับเพราะอย่าลืมว่าโซนนี้คือ
สุขุมวิทเนาะ
ไม่คือซอยนี้เป็นซอยที่ญี่ปุ่นอาศัยเยอะมาก
เจโซน
ใช่เพราะว่าอยู่ตรงข้ามเราคือลูกค้าของเราที่เดินเข้ามา
อืม
คุณกระโดดจากโรงแรมมาคุณมาสามารถที่จะมาซื้อของได้ เราไปส่งไกลมากโรงแรม <laughs> อ่ะนะครับคือภาพรวมนะครับ ฝั่งนู้นก็คือจะเป็น Topo เป็นรองเท้าทั้งหมด ส่วนข้างล่างเข้ามาตอนนี้ก็อาจยังสงสัยอยู่นะ เพราะข้างล่างนี้เขาจะเริ่มสตาร์ทเริ่มจำหน่ายก็คือวันที่1เดือนนี้1เดือนหน้า
ใช่ 1 เดือนกรกฎาคม
1 กรกฎาค มเขาจะเริ่มเป็นของ Rev นะครับ RevRunner ก็คือเป็นรองเท้าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกรองเท้าวิ่งพวกอะไรอย่างเงี้ยคือมาที่นี่ค่อนข้างครบ
เรฟ RevRunner
ทั้งไม่ว่าคุณจะเป็นวิ่งเป็นอะไรต่างๆนะครับข้างบนก็เป็นของกอล์ฟทั้งหมด
ก็คือวิ่งหนีขึ้นมาตีกอล์ฟข้างบนได้
ถูกต้องนะครับ
อืม
ค
ยอดสุดยอดื
อ partner ของเราอยู่ตรงนี้ ถ้าใครยังคิดถึง พี่บงพี่บ่อก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับก็อยู่ตรงนี้หมดเขาย้ายจากออตามมาอยู่ที่นี่ไปดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับผม
เผื่ออยากได้วันนี้เผื่อเตอยากได้รองเท้าสักคู่
ให้ฟรีปะล่ะให้ฟรีก็เอา
จะได้ให้ราคาพิเศษนะครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เสีย
อ่ะนี่คือ Echo นะครับเราไม่แน่ใจว่าอนาคตว่าแบรนด์ไหนถ้าสนใจก็จะเข้ามาเราก็จะรับเข้ามานะครับในแบรนด์หลักๆนั่นคือ Sport24 จะมีแค่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ
รองเท้าก็จะเป็น Echo กับ Asics อยู่นะชั่วโมงนี้
ใช่ครับ
ส่วน Topo
Topo จะเป็นรองเท้าวิ่ง
เป็นรองเท้าวิ่ง
เป็นรองเท้าวิ่งที่เราเข้ามาเองนะครับ
เข้ามาเอง
ใช่เป็นรองเท้ามันจะมีอยู่3ประเภทคือวิ่ง trail แล้วก็วิ่งธรรมดา แล้วก็เป็นสำหรับคนที่ชอบกำลังเป็นมือสมัครเล่นในการวิ่งมันจะมีรองเท้าแฝงให้
อ๋อ อ๋อ รองเท้าสำหรับวิ่งโดยเฉพาะช่วยสุขภาพนักวิ่งโดยเฉพาะ
ใช่ครับ เป็นรองเท้าหน้ากว้างนะครับเป็นของอเมริกานะครับเราเพิ่งเอาเข้ามา
ใส่ตีกอล์ฟได้ไหมเนี่ย
โอ้โหอยู่ที่เตเลยครับตรงนั้น
<laughs>
เนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้รองเท้าหน้ากว้างคนที่หน้ากว้างๆนะครับใส่สบาย มันจะมีวิ่งแบบอาชีพเนี่ยวิ่งสมัครเล่นแล้วก็วิ่งเทรลก็คือพวกที่วิ่งในบนเขาเห็นไหมฮะ
อ๋อ
คือไม่เหมือนกัน
วิ่งเทรลวิ่งวิบากนั่นแหละ
ใช่ใช่นะครับพวกนี้ก็จะวิ่งกับพื้นธรรมดาอย่างเงี้ย
นี่ก็จะวิ่งพื้นราบปกตินะฮะ
ต่างกัน โอเคนะครับ
มีอะไรเพิ่มไหม
มีอะไรเพิ่มไหมพี่เตอยากรู้อะไร
เวลา ผมอยากรู้เวลาเปิดปิดเพราะผมมาข้างล่างมันเหมือนปิด
อ้าว ตอนนี้เราเปิด 10 โมงปิด 2 ทุ่มทุกวันนะครับ
เปิดโมงปิด2 ทุ่มนะฮะ
ครับผมสามารถจองเวลาเข้ามาฟิตได้อยากฟิตช่วงนี้ยังเปิดฟิตให้อยู่
จองเวลาที่ไหน
จองเวลาที่เบอร์โทร
อือฮึ
02-101-2045
อือฮึ
นะครับที่เดี๋ยวน้องแคชเชียร์สวยๆเขาจะรับให้
แคชเชียร์สวยๆคนไหนครับ
สวยหมดเลยครับตอนนี้
สวยหมดแล้ว
เนาะ
<laughs> ได้ครับ
บุ๊กจองไว้ที่นี่ครับ
ได้
นั้นก็จะจบของSport24เนาะ
นะครับผมครับ
ถ้าอยากรู้อะไรเข้ามาโทรมาถามได้นะครับ
พี่นนท์อยู่ตลอด24 ชั่วโมง
ยังไม่ได้อะไรนะครับตอนนี้เนาะ
<laughs> ครับผมขอบคุณนะคร
ต้องรอให้ลงตัวครับ
ับ